สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำสีชานมให้น้องกันนะคะ น้องต้องฟอกผมก่อนค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ Blond Studio Number ไนน์ เหมือนเดิมนะคะ โดยใช้ Oxidant ยี่สิบ Volume กับ สามสิบ Volume ผสมกันค่ะ เพื่อที่จะ ดึงเม็ดสีดำให้ออกมาได้ง่ายค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วใส่ที่ด้านล่างของศีรษะน้องก่อนนะคะ เว้นโคนหนึ่งเซนค่ะ ใส่เสร็จแล้วใช้เล็บพันทิ้งไว้ ห้าสิบ นาทีนะคะ ทิ้งไว้ได้เวลาแล้ว ตอนนี้เราจะมาใส่โคนกันนะคะ เราจะใช้ Oxidant ยี่สิบ Volume ค่ะ ใช้ Blond Studio Number ไนน์ เหมือนเดิม
ที่เราทำไว้อะมันจะไม่ออก
ใส่โคนทิ้งไว้สิบนาทีพอนะคะ ไม่ต้องห่อแรปค่ะ เสร็จแล้วเรามาเช็คผม ผมน้องเคยทำสีน้ำตาล มา โดยใช้ แชมพู เปลี่ยนสีผม เพราะฉะนั้นปลายยังอยู่ มันจะไม่ค่อยออกนิดนึงค่ะ แล้วก็ต้อง ขยี้ขยี้นิดนึง เสร็จแล้วก็ไปล้าง แล้วก็มาเป่าค่ะ เป่าให้แห้งแล้วก็ลงสีค่ะ วันนี้เราจะใช้สีของภาวนาเบอร์ สิบจุดศูนย์สอง
ถ้า
สามส่วน
พรุ่งนี้รออีกนาที ยี่สิบนาทีเดี๋ยวพี่ก็ล้างให้แน่
ใช้ออกซิเดน สาม เปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้ สิบจุดศูนย์สอง สาม ส่วน บีบลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ สิบจุดศูนย์เจ็ด หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ส่วนค่ะ แล้วก็ บีบ สิบจุดศูนย์สาม ไปประมาณหนึ่งหน้าแปรงนะคะ แล้วก็ L'Oreal เบอร์ แปดห้าหนึ่ง ประมาณหนึ่งหน้าแปรง แล้วก็ แปดห้าสอง หนึ่งหน้าแปรงค่ะ ผสมให้เข้ากัน ใช้ออกซิเดนต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใส่สีได้เลยค่ะ เว้นโคนหนึ่งเซน ทาให้ทั่ว ทั้งศีรษะ
พอลงสีมันก็เสร็จ
ใส่ปลายเสร็จ ต่อโคนได้เลยนะคะ ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ วันนี้จะสังเกตเห็นว่าพี่ย้อมคิ้วให้น้องด้วย ใช้ออกซิเดน สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถามน้องแสบตาไหม น้องบอกไม่แสบครับ
คล้ายๆนี่เหรอ
ก็โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ไปล้างแล้วก็มาเป่าค่ะ
นี่เหรอ
สีก็จะออกมาเท่ๆประมาณนี้ค่ะ